ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีมูชาวโซเชียลแคมแล้วก็ Facebook เนาะมื้อนี้ก็มาพบกับพี่สาวสีอีสานอีกแล้วมื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษากลางเนี่ยจักหน่อยนะจ๊ะ <coughs> ค่ะ ก็ขอพูดเป็นภาษากลางนิดนึงนะคะ เรื่องรีวิวหรือว่าบอกต่อจากนี้ไปหลายคนให้ความสนใจมาก ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาอีสานไปสาวๆหลาย ๆ ภาค หรือว่าเพื่อนๆอาจจะฟังกันไม่รู้เรื่องและอาจจะไม่เข้าใจพลาดในจุดนี้นั่นเองนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแช่แวว บำรุงหรือสกินแคร์ที่บี้ใช้อยู่ เพราะว่าถามเข้ามาเยอะมากเลยบี้ก็มาบอกแล้วกันบี้ใช้ตัวไหน 2 เดือนที่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนๆบี้ได้รีวิวสกินแคร์ไปเป็นของ 2T white ปัจจุบันนี้บี้ก็ยังใช้ของ 2T white อยู่นั่นเอง เอ้ยขวดก็เก่าแล้วนะคะเพราะว่าบี้พกพาไปตลอดสมบุกสมบันเวลาไปต่างจังหวัด หรือว่าอะไรบี้ก็ไม่พลาดที่จะพกเจ้าตัวนี้ไปบำรุงหน้าเช้าเย็น นะจ๊ะมันช่วยบำรุงหน้าบี้ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่หมดไปหนึ่งกระปุกแล้วแหมเชื่อแมวก็กำลังจะเปิดกระปุกที่2ประสิทธิภาพตัวนี้ครีม 2T ไว้มันไม่มีสารเร่งหน้าขาว สารประหลอดสารสเตียรอยด์เพราะว่ามันบำรุงหน้าอย่างอ่อนโยนนั่นเองนะจ๊ะ ไม่ทำให้หน้าเราบางหรือว่าขาววอกขาวเวอร์ไปแล้วก็ไม่อันตรายมีอย.ไม่ทำร้ายผิวเรานั่นเอง นี่ มาบอกกล่องที่2แล้วจะเปิดให้ดูกล่องน่ารักมาก ก็จะเป็นหน้าตารูปแบบนี้นะคะครีมตัวนี้สาวๆหลายๆ คนอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องแพ้กลิ่น แพ้สีของเนื้อครีมต่างๆ แต่ว่าขอบอกเลยว่า 2T ไว้ตัวนี้ไม่แต่งสีแต่งกลิ่นอย่างแน่นอน มันจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยจะเป็น ขาวนะคะเนี่ยสีขาวนุ่มแล้วก็เพื่อความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของเนื้อครีมไม่ให้เนื้อครีมสกปรกก็จะมีช้อนเจ้าตัวนี้ตักปึ๊บขึ้นไปแล้วก็แปะแปะแปะหน้ามาทานั่นเองบี้ได้ลองใช้ตอน 2 เดือนที่แล้ว 7 วันนะจ๊ะมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูกระจ่างใสดูมีน้ำมีนวลขึ้นแล้วก็ 2 อาทิตย์หรือว่าอาทิตย์ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยผิวหน้าเราก็จะเริ่มกระจ่างใส ดูมีน้ำมีนวลอย่างอ่อนโยน ไม่เหมือนผิวบาง หรือว่าผิวหน้าวอกผิวหน้าลอกจนเกินไป แต่ว่าตัวนี้มันเป็นครีมบำรุงหน้าที่อ่อนโยนเหมาะสำหรับสาวๆที่แพ้ง่าย ผิวผสมผิวมันผิวอะไรก็ตาม ใช้ตัวนี้ไปแล้วมันก็จะไม่ทำให้ผิวหน้าเราบาง หรือว่าเป็นอันตรายอย่างแน่นอน หยุดใช้แล้วก็จะไม่มีสิวขึ้นสิวอะไร เพราะตัวเนี้ยมันไม่มีสารประหลอดที่อย่างที่บี้บอกนะจ๊ะมีอย.รับรอง วันนี้บี้ก็ได้มาบอกครีมสกินแคร์ที่บี้ได้ใช้ปัจจุบันแล้วไม่ได้ให้เพื่อนๆใช้แต่ว่าให้นำไปคิดพิจารณาเลือกใช้ ให้มันเหมาะกับผิวหน้าสภาพผิวหน้าเราอย่างครีมตัวนี้ที่บี้เลือกใช้เพราะว่ามันเหมาะกับผิวสภาพหน้าของบี้แล้วก็ไม่มีสารประหลอดอย่างแท้จริงคนไหนที่อยากได้หน้าผิวขาวๆวอกโอเวอร์หน้าบางเนี่ยตัวนี้ไม่มีอย่างแน่นอนแต่ว่ามันจะช่วยเป็นบำรุงให้ผิวหน้าเราเนี่ย สุขภาพดีมากกว่าใสแบบธรรมชาติใสไม่วอกเกินไปไม่แบบโบ๊ะเหมือนครีม มีสารประหลอดหรือสารสเตียรอยด์จนเกินไปนะจ๊ะ
อ่ะฮะวันนี้พี่ก็ไปแล้วถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับอะไรก็จะมาอัปเดตกันนะคะ